สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากะบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของนะครับพอดีมาเล่นบ้านน้องครับผมมาเล่นทั้งเพชรบูรณ์นี่แหละครับ พอดีช่วงนี้ก็บ่ได้กรีดยางครับผม มาเล่นบ้านน้องฮักครับผม สิว่า FC มันก็คือสิห่างไกลกันพวกครับพี่น้องว่ามาเล่นบ้านน้องฮักพี่ล่ะครับแรกๆก็เป็น FC กันนี่ครับ เห็นหนุ่มบ้านป่าก็ตามประสาคนมักปืนเนาะก็เลยได้คุยกันสนิทสนมกันก็เลยได้มาเล่นบ้านเพิ่นครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสเอาปืนมาให้เบิ่งครับผมก็มีหลายกระบอกอยู่ครับ หลายอยู่ มีหลายกระบอกอยู่แต่หนุ่มบ้านป่าก็สิ เอารีวิวซ้ำรีวิวได้เนาะครับผม มีหลายกระบอกอยู่ครับ แต่ก็สิซ้ำรีวิวที่บ่เคยเห็นล่ะครับที่มันเด่นๆเนี่ย ครับมาเข้ากันเลยกระบอกนี้ก็เป็น ปืน TIGRIS ครับผม ผลิตจากตุรกีครับผม เป็นปืนลูกซองครับผมเบอร์12ครับ ปืนลูกซองเบอร์12ครับเบิ่งทรง เป็นลูกซองเบอร์12ปืนบอกนี่ก็เคลียร์เรียบร้อยเด้อครับยังเอามาไทยครับผม เคลียร์เรียบร้อยแล้วบ่ต้องย่านมันลานผ่านกล้องไปถูกผู้เบิ่งครับผม TIGRIS เบอร์12ทรง AR ครับผลิตจากตุรกี ปืนก็มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับ ครับ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนถ้าบ่ถูกหนุ่มบ้านป่าบ่กล้าเอาเฮ็ดแนวเนาะครับเนาะ พี่ล่ะทะเบียนมันก็ได้ ก็ซ้ำเห็นปืนล่ะพี่น้อง ก็จักมันแม่นตัวใดเนี่ยหนุ่มบ้านป่าก็บ่อยากไปเปิดหลายใบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็ สิเสียเวลาเอาคร่าวๆล่ะ ครับผม ใบป.4เนาะเป็นใบ นี่แหละว่าปืนทุกกระบอกมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับ ก็จักหลายบ่หลายครับจนได้ใส่แฟ้มไว้พุ่นแล้ว ย้ำเนาะครับก็ถูกต้องตามกฎหมายครับผมถ้าบ่ถูกก็บ่มากล้าเฮ็ดแนวครับผม บ่เป็นปืนหนุ่มบ้านป่าเด้อหนุ่มบ้านป่าว่ามีกำลังที่จะซื้อขนาดนี้ครับผมเป็นปืนน้องมันครับ ครับเอาถูกแล้วล่ะจึงก็มากล้าเฮ็ดปานนี้ มาเข้าเรื่องรายละเอียดปืนครับ ประมาณนี้ แม็กปืนกับ10นัดครับผม แม็ก10นัด น่าจะแถมมากับมันเท่าไหร่แฟม
มีแถมมาสองตัวครับ ตัวหนึ่ง5นัดกับ10นัด
ตัวนี้เป็นแม็ก10เนาะ
ครับ
แม็ก5ก็อยู่พุ่นแล้วครับผม
ในกล่อง
ครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มอิหยังก็บอกภาษาบ้านเฮาเป็นปุ่มขึ้นตบลูกเลื่อนครับผม เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าสิเว้าให้ฟัง นี่แหละ สำหรับเรื่องความรู้ก็บ่ได้มีหลายปานใดครับก็รีวิวแบบบ้านๆเนาะก็ถือว่า เอาปืนมาให้เบิ่งซะอย่าสิมาว่ากูรู้เถาะ <laughs> แม่นบ่
นั่นครับ
เอาปืนมาให้เบิ่งเอาปืนมาให้เบิ่งตามประสาคนมาครับผมนี่ล่ะเป็นปุ่มพัก ลูกเลื่อนเวลาขึ้นลำ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม ปลดแม็กครับผมเป็นปุ่มปลดแม็ก เบิ่งหนุ่มบ้านป่าดิ เอาแม็กเข้าปืนก็เคลียร์เด้อครับ เคลียร์เรียบร้อยครับบ่มีลูก โอ้ย เฮ็ดแนวใดแฮ่งบ่เคยมี ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ครับ
เฮ็ดแฮงหลายของเขาห่างเลยเว้ยแฮ่งบ่มีเงินซื้อแทนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับตัวนี้เป็นศูนย์หลังครับผม ศูนย์หลังมันยามเอาขึ้นก็กดนี้ เสร็จละ ครับผม ศูนย์หน้าคือกันครับ มีหม่องกดมันเนาะ
กดตรงนี้ครับ
ครับ ท้ายก็ยืดได้ครับผมคือ
ครับ
AC ได้หลายมา
ครับ ยิ่งนิ่มครับตัวนี้
ยืดท้ายครับผม ยิ่งนิ่มบ่ค่อยติดแม่นบ่
แม่นครับบ่ค่อยติด
มีโอกาสสิได้พาไปลองอยู่บ่นี่
ไปสิพาไปลองครับ
โอ้สิพาไปลองอยู่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิได้ลองนะพี่น้องเด้อเจ้าของมันมา
ครับ
เอาถ่ายเขาก่อน
มันปรับแก๊สได้ครับตัวนี้ปรับ
นี่บ่
ครับอ่อนครับแข็ง
โอ้ยมาเข้ากล้องนำแหน่ซั่นเนาะมาเว้าแทนโลดห่วย
ครับ
นี่ตัวนี้เป็นเอาเป็นปรับกล้อง
เอาว่าไปเลย ปรับไอ้ลูก
ปรับลูก
หนักลูกเบาครับ แบบค่าลูกอ่อนกับปรับให้มันเสถียรนะครับ
เอาเจ้าของเพิ่น
ครับ
รูปรอกว่าผมอีก
สวัสดีครับ
มีซ่องอยู่บ่ฝากกับแน่
ฝากช่องน้ำเลยนะครับหนุ่มหนามนคนเมืองเพชรครับ เดี๋ยวให้ไอ้หนุ่มบาดปลาปักหมุนเวงเทิงครับผม
ครับผม หนุ่มบ้านป่าโอ้น้องก็
ดูบัตรดูหนามนคนเมืองเพชรครับ
โอ้จำผิดว่าเป็นหนุ่มโน่นบ่โอ้หนุ่มนั่นเนาะ หนุ่มโน่นตะอุ่น เอานี่ล่ะอันนี้ก็เว้าไปเบิ่นเอาแฟ้มอะไรอธิบายรายละเอียดเนาะ
ครับ ครับผม ตัวนี้นะครับขึ้นล้ำนะครับขึ้นล้ำเป็นคล้ายๆทรง AR แล้วครับดึง มันโค้งเหมือน AR10 อะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือปลดลูกเลื่อนนะครับ โอเค เนี่ยครับ เดี๋ยวเบิ้งให้เบิ้งไม้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลูกเลื่อนมันจะเลื่อนขึ้นครับ นะครับ คือพร้อมยิงนะครับ อันนี้คือ ปืนปลอดภัยนะครับ นี่คือ safe ครับ ยิงไม่ได้ครับ safe ตัวนี้ครับ ระบบ AR ทุกอย่างครับผม
เพียงแต่บ่รู้ว่ามัน5คูณ5 ระบบ
ครับแมนครับ นี่ครับ แม็ก ถอดเบิ่งอยู่บ่ ถอดได้เด้
ถอดได้ก็ถอด โอ้ยชุดบน
นี่ครับ ชุดบนกับ AR เลยนะครับ ชุดล่างครับ AR เลยแหละ
ชุดบนเอาอัน ชุดบน MC มาใส่บ่ได้บ่
ได้ตัวนี้ได้แต่กับผิดกฎหมายนะครับ
เนาะ
ก็ถอดได้เบิดครับ
เป็นชุดล่างอะเนาะตัวนี้เลยตัวเดียว
ครับ เหมือน AR เลย เขาสิยิงใส่ AR10 ครับ308โค้งตัวเดียวกันเลยครับ
เอาหน่อย
ลูกเลื่อน
เออ โอ้มันก็เอามาจากถอดตรงพี่น้อง
ครับ
เฮ็ดยาก
ประมาณนี้นะ
อันนี้เป็นสูตรล่างสูตรบน
ครับ
คันเอาสูตรบน MC มาใส่ได้บ่
ได้เลย
ได้เลยบ่เนี่ย
<laughs> ครับ
มันสิบ่ได้เปลี่ยนลูกเลื่อน
เปลี่ยนลูกเลื่อน
อืม
มันก็ชุดบนอ่ะอันนี้ก็โค้งของ AR10 อะครับ
อ่า อืมครับ รวมๆก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปหาเฮ็ดเด้อมันผิดกฎหมายพูดถึงว่าปืนมันไปนำกันได้ซื่อ
ครับ
โอ้บ่หันว่าจั่งซี้
<laughs>
เอาดีล่ะบ่หัน
ครับ
เอาเว้าใหม่ก็ได้ซั่นเอาอันนี้สุดล่างสุดบน
ครับ
เออปืนบอกนี่มันสามารถถอดสุดบน AC นี่ MC บ่รู้เพื่อนว่าหยัง
มันเป็น
เอาบอกว่าบ้านก็
AR10 ครับ AR10
ปืน M16 น่ะพี่น้องคันแม่นคนเขา
ครับ
ถ้าผู้คนเขาศึกษาคักๆเอาเว้าซื่อผู้เขามักแต่งเขาก็ถอดสุดบนมาใส่สุดนี้มันก็ยิงได้ครับ
<laughs> ครับ แม่นครับ
แต่ก็ยิง full auto บ่ได้แม่นบ่ก็ได้แต่ทีละนัดแป้งแป้ง
ได้ กับเขามีออกเออยิงฟูว่าอะไร
เออมันบ่ได้กดเสีย
<laughs> แม่น
เออ มันบ่ได้รั่วเอาภาษาบ้านเฮาบ่ได้กดไก่ตุ้มๆๆๆๆรั่วแนวนี้แต่ว่าปัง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 ได้อืม
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้อันนี้ก็ จั่งซี้บ่แฟม
ครับแม่นครับเดี๋ยว
หนีบมือเฮาซะเนาะ
ขอให้
มีโอกาสสิได้ไปยิงอยู่เดะเนาะ
เนี่ย นี่ครับ ปลดลูกเลื่อนเออปลดชุดบนชุดล่างอ่ะนี่ครับ
อืม
แต่ตัวหนามันนี่แข็งแน่ต้องใส่ค้อนยางนะครับ
เออเว้าโลด
หันไปหันมา <laughs> นี่ครับมองปลด ท่อนบนท่อนล่างทำความสะอาดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับระบบ เดี๋ยวสิพา โรงพยาบาลปลาไปยิงเมืองนะครับเนาะ
โอ้ยเห็นไปยิงเป็นขวัญตาเนี่ยเขายิงแต่ปืนแก๊ปแหม
ครับ เดี๋ยวบามันสิติดขัดหมองไหนบ่ แต่ผมที่ผมรีวิวมานะครับบ่เคยบ่ติดขัดครับยิง เพราะว่ามันมีตัวปรับแก๊สตัวนี้แหละครับ
ไอ้ตัวไหนยังเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ตัวนี้ครับ
เออ
รู้ปรับแก๊สว่าลูกแห้งลูกค่อยนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ
ครับพี่น้องสำหรับรวมๆก็ประมาณนี้แหละครับผม ปืนก็ได้ ถ้ามีโอกาสก็จั่งสิได้ไป ให้เบิ่งครับผม เบิ่งดูล่ะ ปืนลำเลยพี่น้อง ครับอันนี้เนาะ คันพร้อมยิงก็ตบตัวนี้เข้าไป
ครับ
ลูกเลื่อน ครับผม
นั่นแหละประมาณนั้น <laughs> ลำกล้อง14 นิ้วครับตัวเนี้ย
คักๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีโอกาสจังสิได้ไปเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับผู้ใดสนใจสนหยังก็ลองขอเอกสารป.3 ไปเบิ่งครับ ลองเบิ่งเนาะ ครับพี่น้องสำหรับอันนี้ ถ้าแม่นผู้ใดสงสัยหยังก็ยังทักมาครับถ้าผู้ใดสนใจเนาะแต่ว่า ช่องหนุ่มบ้านป่าว่าแม่นช่องขายปืนเนาะครับก็เอามานี่แหละมา ตามภาษาบ้านๆเฮาคนมักปืนก็มาให้เบิ่งครับผมความรู้ก็บ่ได้มีครับก็ซ้ำเว้าหั่นล่ะ มันบ้านเฮาบ้านอีหลี ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาเกินมาแต่บ้านเนาะหนุ่มบ้านป่าก็สิมายิงให้เบิ่งครับผม ก็คลิปก็บ่ได้จบหรอกครับก็สิต่อใส่โลดตัดก็ตัดตามมีตามเกิดว่าสิจบคลิปก็บ่ได้จบมา อันนี้ก็ ครับผม หานัดครับ ด้วยลูกซอง กึ่งออโต้ ยี่ห้อหยังก็แคม
TIGRIS ครับ
TIGRIS ครับผมมาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไฟมาโดนแล้ว เอาเลยเด้อนี่
จัดเลยครับ
ขึ้นเรียนความยิ่งแม่นบ่นี่
ครับ อย่างมา
เสียบก็อยู่นี่เนาะถือไกน้อยเนาะ
ครับ
เสียบปักลงไงเนาะ
ครับ
ฟ้ามาซื้อดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้ยิงใส่เป่าเด้อครับก็สิเพราะว่าแม่นปืนยิงเอามันอยู่แล้วก็สิร่องใส่ผักตกนี่แหละน้องสาก็หน้าเฮานี่แหละ เทื่อปลาตายเฮาก็สิเอาปลามากินพอดีพี่น้องเอ้าดึง ลืมใส่ศูนย์
งับท้ายเอาอีกนะครับ
ปืนกับพร้อมยิงกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็แล้วแต่พี่น้องเอ้าดึงมานี่บ่ เบ้าดู มันยืนท่าอยู่
เบิดแม็กครับ
เบิดแม็กครับ สไลด์ข้าง สไลด์ข้างอยู่บ่เนี่ย
ครับ
โอ้หูมิงเลย ครับผมสำหรับกะประมาณนี้ครับผมก็โอเคว่ามีติดขัดความเจ้าของกันมาอยู่ครับสมเพิ่นค้ำฝอยไว้หลายอยู่ สุดแต่ว่าหนุ่มบ้านป่าหูมิงละตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี่แหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยสวัสดีครับ